เฮ้ยแม่งเล่นเหี้ยอะไรวะทำไมมันไม่ยิงตูดมาเลยยิงตูดมาดิเว้ยอุตส่าห์ซื้อโทรศัพท์จากดวงจันทร์มาเลยเนี่ยทำไมกูยังเล่นกากขนาดนี้หัวเริ่มร้อนอยากโดนช้อนแกงว่ะเฮ้ยมีใครกูต่อยแถวนี้ไหมเนี่ยขณะนั้นเองก็มีวัยรุ่นจากบ้านหนองอีกึมเดินมา
สนบิดบดบดบ yes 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 ไอ้มึงดูไอ้ปุ้งหนิงมันทำเหี้ยอะไรวะ
ใครมา ร้องเพลงเหี้ยอะไรวะ
กูก็ว่าไม่รู้มันทำเหี้ยอะไรมัน
เนี่ยกูจะจัดการมัน กูจะใส่เดียกแม่งเลยวิน
และนี่คือฉากเปิดตัวของหัวหน้าแก๊งบ้านหนองอีกึม
ไอ้กูมาแล้วไหนใครสดวะยัดแม่กูจะจัดการมึงไอ้ควาย
กูนั่งเล่นเกมอยู่ดีใครแม่งปากดีใส่กูไหนวะ มองคุยอะไรไรสัตว์
เอาไอ้เชี่ยนี่บังอาจด่ากูไอ้สมศรีจัดการมันเลย
ได้เลยครับลูกพี่ yes yes เอาเอามึงหรือมึงจะเอาหรือมึงจะเอายัดแม่มามึงเจอพลังกูนี่หมัดโป้งเหน่งวะ
มึงเก่งมากเลยไอ้โป๊งเหน่งนะมึงรู้ตัวเองเหรอเจอลูกทีมไรเดอร์คิก
โอ้ยโอ้ยโดนต่อยโอ้ยโดนถีบโอ้ยกูโดนถีบโอ้ยแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูโดนถีบโอ้ย
กูบอกแล้วว่าอย่ามาซ่ากับกูกูหัวหน้าแก๊งบ้านหนองอีกึมชื่อยักษ์ใจนะเว้ยเอ้ยพวกมึงจัดการแม่งเลย
แม่ครับโทรหาโปติ๊กตึงให้ผมทีโปติ๊กตึง โอ้ยลูกพี่สั่งแล้วไปพวกเราลุมกระทืบมัน
ไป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 
เตะแม่งเลยเตะแม่งเลยเตะแม่งเลยคนเหี้ยอะไรชื่อปุ้งเหน่งมึงบ้าหรือเปล่า
เลย ชอบอยู่แล้วกระทืบคน ของชอบกูเลยจัดการมันกระทืบมัน
คนเดียวไม่พอมึงเอามาสี่คนเลยเหรอ
เตะมันเลยเตะมัน
จำไว้ทีหลังอย่ามาซ่ากับแก๊งหนองอีกึมไอ้ควายกูไปละ
โอ้ ไข่จะแตก ปวดขี้ไปหมดแล้วระหว่างที่ชายคนนี้โดนกระทืบจนสลบเขาก็เจอกับเข็มขัดประหลาดอันหนึ่งตั้งอยู่ได้ไงไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยกูหลับไปเอ้ยเอ้ยเฮียอะไรวะนะเฮ้ยนี่มันอย่าบอกนะว่า นี่มันเข็มขัดไรเดอร์ ในตำนาน เข็มขัดไรเดอร์โป๊กเหน่งใช่ไหม กูกำลังจะมีพลังวิเศษแล้ว อย่างนี้ต้องใส่แล้วล่ะ ได้เวลาที่กูจะเป็นวันนี้เราโคตรคุ้มเลยลูกพี่แม่งได้กระทืบคนด้วยผมเลยโคตรชอบเลยไปหาคนอื่นกระทืบต่อดีกว่า
ไอ้พวกเหี้ยหนองอีกึมดูนี่
เสียงอะไรแว่วๆใครเรียกพวกกูวะ
อะไรวะนะเปิดมือถือโทรหาพ่อก่อนกดหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ enter ได้เวลาโทรสั่งพิซซ่าแปรงฟันเฮ้ยแปรงล่าง
มาสไรเดอร์โป๊งเหน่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 ง
ได้เวลาตายของพวกมึงเลยพวกเปรต
ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดพี่เท่ทุกวันอยู่แล้วนานๆแปลงร่างที
เฮ้ยนี่กูตาบอดหรือตาฝาดตัวเหี้ยเลยวะเนี่ยแบบนี้ได้เวลาบอสออกเอาลงเองให้มึงถือไว้ในกูหน่อยไปเลย
จัดการมันเลยลูกพี่ yes yes
คิดว่าเจ๋งก็เข้ามาญาติต่อยแม่งเลยนี่ลูกเตะเลยลูกเตะตรงหนึ่งถีบลูกถีบตรงมันหนึ่ง
กระทืบมันเลยลูกพี่ yes yes กระทืบมันเลยเอามันเลย
พลังกูเหนือชั้นกว่ามึงเยอะไอ้บอสยักษ์สาคิดว่าตัวเองเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอวะแกหมดแรงแล้วสินะไอ้บอสยักษ์สาได้เวลาเจอลูกถีบโป้งเหน่งพาโอ้ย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 ไม่ถีบกูหนักที่ไหนอ๋อ
พูดมากปากเหม็นเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงเองควาย
อ้าวลูกพี่กูตายแล้ว
โอ้ลูกพี่กูตายแล้วทีหลังอย่ามาเอิดกับกูไอ้เหยียดแหมม รีบกลับไปดื่มนุ่มไส้เปรตพวกมึงด้วยไอ้พวกแก๊งหนองอีกึมไป
ขอโทษครับพี่ผมไม่ทำแล้วครับพี่ไปแล้วครับพี่
และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของมาสไรเดอร์คนใหม่โป๊งเหน่งเหน่งเหน่ง โปรดติดตามตอนต่อไปเร็วๆนี้